ค่ะ สวัสดีค่ะ ยายเจมาแล้วค่ะ เหมือนเดิมนะคะ สำหรับงวดที่จะออกวันที่ หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูเลขของวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ เรามาดูเลขดับของงวดที่แล้วกันก่อนค่ะ เลขดับบน ของงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะ เลขที่ออก ออกบน เจ็ดสอง งวดที่แล้วเข้าเลขดับของยายเจนะคะ เลขดับนะคะ แต่เข้าเลขดับ ค่ะ ทั้งหมดยี่สิบเก้างวด เลขดับบนเข้ามาแล้วสองครั้งนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ว่า งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม ยังจะคง เป็นเลขดับสนิทหรือไม่ค่ะ วันนี้ ยายเจ๊จะให้เลข ดับบนนะคะ สองตัวนะคะ ของวันที่หนึ่งกรกฎาคมค่ะ เลขดับบนงวดนี้นะคะ ยายเจ๊จะมีเลขสี่ห้า สี่หก สองหก สองเก้า สองห้า เจ็ด เจ็ดค่ะ เจ็ด ห้า และสี่เจ็ดค่ะ แถวนี้คือเลขที่ดับ ตัวตรงนะคะดับบนตัวตรงนะคะ ต่อไปเลขศูนย์สอง สองศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ สองเจ็ด เจ็ดสอง สองแถวนี้ จะดับทั้งตัวตรงและตัวกลับนะคะ เพราะฉะนั้นงวดนี้เลขดับบนของยายเจ ให้ทั้งหมด สิบสี่ ตัวนะคะ ดับบนทั้งหมดยายเจ้ให้ สิบสี่ ตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าแถวบนดับเฉพาะตัวตรงนะคะ ไม่รวมตัวกลับ ส่วนสองแถวล่างดับทั้งตัวตรงและตัวกลับนะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ